สวัสดีครับ ผม by Random ก็วันนี้จะมาเปิดคลังขายของกันนะ โอเคครับ มาดูของกัน ของนะฮะมาดูครับ ปืน จะเอาปืนอะไรนะครับ บอกได้นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ M200 ก็มีนะครับ ลูกซาบอต นะฮะ มีด เคียว คาถานะครับ ก็มีไอรอนนะครับ ซาบอต ตัวอยู่ข้างล่าง หัวอยู่ข้างบนครับ เนี่ย กระเป๋านะครับ หัว ชุด อาซิมอฟนะครับ ละคร สนใจชิ้นไหนบอกได้นะครับ ตู้เซฟ ออกนะครับ โอเคครับ ของก็มีแค่นี้นะครับ เครดิต ก็ไม่ต้องดูได้นะครับ อันนี้ X นี่ก็ตัวผมนะโอเค แรนดอม ตัวทามอันดับที่1นะครับ มาดูยศก็ มิลเลียนนะฮะ ตอนนี้ก็จะขึ้นอันดับ3แล้วจะโดนแซงก็ไม่รู้นะครับ โนสโมกกิ้งเขาจะแซงผมหรือเปล่าก็ไม่รู้อันดับ3นะครับ โอเคครับเปิดท้ายขายของแค่นี้นะครับ สนใจก็ IB มาครับ แรนดอม นะครับแคน TONTM นะครับ VS นะครับสบอตนะครับสไนแลนะครับสไนไฟมีหมดนะครับ ทุกชนิดนะครับ สนใจแบบไหนทักมาได้นะครับ M200 ธรรมดา M200 อีเดีย ลาเซอร์ นะลาเซอร์อยู่ข้างบนก็มีนะครับ โอเคนะครับ จะได้ปืนอะไรก็สนใจทักมานะครับ นะดูได้นะครับ ดูคลิปไปย้อนไปย้อนมาดูได้ครับ ขอบคุณมากครับผม